พี่น้องว่าจังได๋เนี่ยค่ะ เป็นตามีปลาบ่ฮูเนี่ย ดู โอ้ บางหันเจองูสิงในหัวดำว่างูสิงซั่น โตใหญ่ใหญ่พี่น้อง เนี่ย เป็นตามีปะ บ้า ขอเพิ่นเลยเด้ ฐานลูกฐานหลานเด้ บ่อนขึ้นมาปลาอย่างมื้อนึงเนี่ย เอ้ย นี่เด้พี่น้องเด้ เอ้ย บ่อนอยู่เด้ เอ้ย ยาวมานี่เด้อค่ะ ยาวมานี่ นี่เห็นปะ มันเป็นของนี่น่ะเด้ ปลาบ่อนยำๆๆๆอยู่ค่ะ ในหัวดำเราสิเอานี่ตั้งรถซั่นมื้อนี้น่ะ จุ่มบึดเดียวก็สิบ่บกอยู่บ่เนาะเธอเนาะ เด้ ทางออกไปหันรถน่ะค่ะ ของน้อยๆ สิมีปลาหยังแน่พี่น้องว่าเนี่ย เอ้า มึงดูเนี่ยค่ะ พาพี่น้องมาเก็บปลากันมื้อเนี่ย เออ เฮาบ่อยากไปต้องน้ำหลาย ย่านมันเข้าไปในท่อมันสิเอายากส่ำนี้น่ะบำ งูตัวใหญ่สาวเฉิ่มก็ตกใจ นี่ บึดเดียวดิเนี่ย บกนะ โอ้ นึกว่าเป็นปลาบ่อน เครื่องบ่อน โอ้โห บำ บำ ปลาเต้น ปลาตื่นมาน่ะ เต้นลงแน่งแน่งแน่ง พู้นน่ะ เห็นปะ ปลาหยังพี่น้องว่า สูบออกค่ะ มันสาบบ่ไหว เพราะว่ามันก็บ่ได้บวกใหญ่ดอก แต่ว่าเฮามีเครื่องน้อยอยู่ ก็มาลงบึดเดียว ปลาเต้นยังมา สิหมานคือบวกมื้อนั้นบ่ล่ะเธอว่า แต่ว่าขอเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นสิให้หมานอยู่ติ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ปลาสิบ่เข้าในท่อบ่เนาะ ยังบ่กล้ามุดท่อ ย้านงู งูใหญ่อยู่แถวนี้ โอ้ มันจะเข้าไปใน มันจะเข้าไปในพุ่นละบัดเนี่ย หมดน่ะ เฮ้ย เห็นแล้วบ่ ข้ามไปทางนั้น ไทยเพิ่นเบิ่งแน่ อันนั้นย่างมาเนี่ย เออ ย่างมานี่นะ เพิ่นข้ามไปบ่ได้
เฮ้ยพี่น้อง โอ้ อันสอนนี่ โอ้ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาขาว โอ้ หลายอยู่เถอะ
หลายอยู่ แต่ว่าจะเอาได้บ่ล่ะ
นี่ปลาดุกปลาค่อ เฮ้ย เนี่ยบกจังไหม
ไปใกล้ให้มันลอยลงมา ที่บกแล้วพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่หนีอยู่นี่ เนี่ย มีปลาอยู่พี่น้อง มันน่ะแล่นขึ้นไปเถิงพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ กำลังเลียงลงมาอยู่ เห็นเด็กๆๆๆ ลงมาละ โอ้ ปลาค่อ ทางไหนพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องมึงดู ค่ออยู่ไหนพุ้น ย่านมันบืนไปหางนั่นอยู่บัดเนี่ย เก็บปลาถ่าพี่น้อง ปลาขาวมนมึงดูออกมาพี่หมด แต่ว่าเครื่องเขาอันใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะพุ้นน่ะ ขาวมนค่ะ พุ้นน่ะ เห็นปะ โอ้ ปลาขาวมนออกมาพี่หมดเปีย เนี่ย พี่น้อง อีหยังก่ะ กบ โอ้ เดี๋ยว เอาไป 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 โอ้ย จับอยู่มันนะ โอ้ ได้กบไง ล่างคนนี้ก็เห็น เอาเบิ่งดู ดูนะ โอ้ พี่น้อง
สองตัว สองตัว
กบใหญ่ค่ะ กบใหญ่พี่น้อง ตัวนึง ปลาขาวมนค่ะ นี่พี่น้อง บกละ จะได้เอาคุซอยน้ำเนาะค่ะ พุ้นนะ เห็นปะ มา เราจะเริ่มเก็บจะใส่ไป ตรงนี้แหละ สระเอาน้ำได้พี่น้อง สูบน้ำสระน้ำ เนี่ย นี่ปลาตัวเก็บ
เก็บถึงมาเนี่ย
นี่ มันออกไปน้ำเครื่อง ปลาอย่างก็ตัวใหญ่แต่ โอ้ ปลาขาวมน
ปลาขาว
ออกจริงเหรอเนาะ โอ้ ปลาขาวเก็บได้แล้วเนี่ย มันติดเครื่องปั้นแบบนี้ เพราะว่าเครื่องมันดูดบ่ได้ โอ๊ย อิหยังน่ะ ปลาดุกบ่
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกกับปลาค่อลงไปละ
เอาเลย
มันจะออกหูนี่นะ
ไว้เสียงก่อน
แต่บีเจ้ากับว่าได้มาตรฐานเด้ มันสิออกหูละ โอ้ ปุ้นน่ะ ปุ้นน่ะ ปุ้นน่ะ
เอาปูนะก่อน
เก็บปะ
ปูนะ ช้อนปลาขาวน่ะหลายนะ
ปลาขาวมนเนาะ บ่คาดคิดว่าปลาขาวมนจะมาอยู่นี่ เสียมเป็นยังนี้
เก็บได้ปะ
เก็บได้อยู่ รอน้ำมานี่หน่อยนึงซื่อๆ เด้ ปลูกมาแล้วเด้ ปลาดุกน่ะเถอะ ใส่ทอกันหมดกับมือนั่น ยังบ่ได้เฮ็ดกินอยู่ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มา
เก็บครับ
มาเลย
เก็บ
น้องมึงดูนี่ ปลาดุก มาก่อนดูนี่ ปูนี่ ปูไปดอง ปูไปดอง อย่าหนี
ปลาซิวหรือปลาขาว
ปูหลายอยู่ตัวนี้ คุ้มอยู่ ได้ปูก็คุ้มละ มันโตน้อยปลาดุกก็ได้ ก็เลยบ่อยากจับ มันปลาดุกใหญ่เหรอบ่ย่าน ปลาดุกน้อยนะย่าน มันปากกุดโอ้หลายตัวอยู่ถือ นี่ นี่ปูหรือหัวปลาดุก ไม่ปู ปูหลายอยู่เด้อนี่ขี้ตม เธอเอากบอยู่นี่นี่มึง
ฉันดึงผ้าออกมันลีนี่ผ้า
อุ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วปลาดุกอีหลี พักไปละ
นี่
เห็นไหม ก็ว่าแล้วปลาดุกตัวมันปลาดุกอยู่ในนี้มันนั่นกำบ่รู้
นี่ตัวนึงตัวนึงนี่แหละนี่หาละหาละแม่นแล้วน่ะ แม่นบ่
กำบ่รู้ว่าปลาดุกซื่อเด้
ดุก
หัวมันน้อย ปลาขาวหลายอยู่ดิมัน เนี่ยนั่นทำไมล่ะ
ปลาดุกปลาดุกดุกดูคอ
คอนี่
ขาว
หอย
ปลาดุกปลาดุก สองมันปูงามวะ
ปูน้ำก้อนปูน้ำก้อน
ปลาขาว
ปูกระลาอยู่ ปลาขาว โอ้ยางมันตกใจหมด
ด่างนะครับปลาดุก
นี่ปลาดุกอี
โอ้ดุกอีหลี ตัวงามตัวงาม
โอ้ยหาเนื้อปากกันนะ กำบ่ค่อยได้ปลาดุกหน่อย ยางปากนี้
ปลาดุกนะ
ตองก็มีตัวไหนบ้าง
กูนะปลาดุกตัวนึงอยู่ในบวกกันเนาะเหยียบดิ
อยู่น้ำมันขี้ตมนะ
นั่นเอาบวกนึงกัน
มันมาป่า ป่ามาที่นี่พี่น้องนี่ เป็นแรงขึ้นทั้งนี้นะ
แต่ตัวนี้แหละ
เดี๋ยว
คนละตัวดิน ปลาดุกหน่อยนะนี่มันปลาหยา
เลือดเข่าหอยเหนียวนี่มัน โอ้ยตัวนี้ตัวน้ำบัม
นี่
นี่นี่
ปู
เดี๋ยวค่อยเอานี่ขึ้นกันค่อยเห็นใบยานอันนี้ เป็นไหน คอ
รู้สึกว่าเป็นโอ้คอ
นี่มันบ้าลงนี่ลง
ลงน่ะ
โอ้นี่ นี่ นี่ กำลังปวดเด้อนี่เด้อ
งาม
ปูกัน ปูกันหลายปูอยู่ในดิน อุ้ยอีหยังบัม
ดุกดุก
บ่แม่นนี่สัญญาณ มันก็นี่นะ อีหยังบุ
ปูก่อน โอ้ปูหลายปูน่ะงูยังไงคือมีแต่ปู
เอาปูนี่ละ ขอย่าน
อันละปู อันปูสอง ปูอีก
มาแล้วจ้ะ มันปลาคอกับมันตรงนี้ อย่าง เตะเบิ้งเอาเนาะบ่ำเนาะนี่
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เตะไปเป็นนาว นี่ปูข้างหลังนี่มึงเกือบเหยียบแล้ว
ปูนะสิไต่ขึ้นโคกนี่
เดี๋ยวเสียบนั่นแหละ ปูเสียปูกันปูกันปูปูปู สองต้น อันสอง พี่บังเตะบังเยอะ
ตัวเขียวบ่เห็น
เด้ ตัวงาม เอาละ
นี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
สองตัวตัวใหญ่
สองครับ
มาไปก่อน
แปลงหน่อย นี่ได้สองสามต้น
น้ำบ่ลงไปเบิ่ง
ไปเตะลงเตะลงมา
มันโตน้อยหลายเสริมกับว่ากล้าจับ ปลาดุกใหญ่บ่ย่านได้ย่านปลาดุกน้อยนี่ พี่ปูค่ะ
เอาปลาดุกไปใส่สองตัว
โอ้โอ้โอ้ มันน้อยหลาย อย่ามันสิดเงียง
อันตัวนี้มันเกือบมันนะ
ไปเลี้ยงใส่บ่อนี่เนาะ นี่หยังนี่เอาผักกระเดิดบ่ เด้ โอ้
เดี๋ยวออกมาแล้วปูไงปูไงคุบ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 เออฮะ กำโค้ง
นี่ ปลาดุก
ลองกันหน่อยเตะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปมันก็มีมาเรื่อยๆเด้ปลาดุกมันอยู่ในขี้ดินเนาะ
นี่ตัวนึง
ปลาบู
ตัวใหญ่ครับ
มันสิอยู่น้ำมัน มันก็โตน้อยๆนี่เนาะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเรื่อย
หาไปกินบ่ได้ดิ
หึ
หาไปกินบ่ได้
ปลาบ่มีบ่
มันสิแลกของผม
ปลาหยัง
ขาว
เนี่ย
เยง
ปลาขาวหลายอยู่ดิเนาะ ขาวหน่อย ผัดก็เด้ผัดก็เด้ ปวดก็เด้ ปลาขาว ปลาขาวตอนมันปลาซิวกุ้งเลยเนาะเขาบ่หอบไปไว้ซีดเบ็ดเนี่ย
เดี๋ยวได้ปลาขาวอีกนะ
เฮ้ยนี่บ่
เอ๊ะเด้
เด้ นี่หน่อย
เดี๋ยวปลาหมึกขึ้น นี่ไว้แล้วปลาขาว
ขาวอีหลี
ข้างหลังอีกสองสามปลาขาว ปลาขาวหน่อย
สาลุงล้มได้สาจะปีบ่น่ะ
1,100 วันนี้เขาลดให้เขาเอา 8,000 8,000 1,500 1,500 1,600นี่แหละ
นี่ปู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 
โอ้บางหันงู โถโถสิเอานี่ขึ้นบ่ได้ดิเนี่ยต้องเอาแบบจกมาก็เด็กอีปูนะ
ปูเหยียบ
มาสาเอาปูเด้อพี่น้อง อยากได้อีปูพวกนี้ ป่ามันบ่ เด้อออกมาอีกแล้วนี่
ปู
ต้องเอาจกไม้ข่อยซะข่อยย่านมือข่อยแม่
นี่ปูข้างหลัง นี่นี่นี่สองสองเอาไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหยียบเลยนะเหยียบแล้วตัวนึง
นี่เหยียบกับว่าตายปูยันนี่ แกน
มึงกินนะปลาขาว
เห็นบ่ น่าอีหลี
อิหยัง
ไปมาแล้วไปมาแล้ว มันเป็นป่า
<laughs> โอ้
ยามยังตัวน้อยๆ
เฮ้ย
ไป
ตัวน้อยเพราะตัวน้อยก็ย่าน
ดุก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 
มองบ้านนางงามมันนะแต่มีป่าหันบ่มี
นั่นล่ะ
แต่โอ้ดุกสองสามดุกหน่อยนี่แล้วนี่
นี่เบิ่งอีปูทาคนนี้เด้อ
ได้สอง
โอ้มันมีป่า
โอ้
ก็ข้อ
มันก็มีปลาคออยู่ถึงสิป่ะ
ปลากัว
นี่
นี่
จะก้นเอาปูดิเนี่ยปูหอยสินี้เด้ โอ้เป็นแต่ไส้เบ็ดดีนี่เนี่ย
ดีแล้วเอาเส้นนี้ละไปดอง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
บาต้มปนแซ่บไปเด้โตซ้ำเนี่ย
ตัวใหญ่ๆด้วย แซ่บอยู่กับปลาดุกบ้านเฮาว่าแซ่บคือปลาดุกเลี้ยง
เด้ลงไปละลงไปรูดละ ลงไปเลยละ นี่จะมาหาปูด้วยนี่
พุ่นตีนมาอีกแล้วตีนมาอีกแล้วพุ่น
เอาสะอาดแล้วไป เสร็จละ
ปลาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ขาวป่ะเนี่ย โอ้โห นี่ คอ
มีอีก
เขาจะไม่ได้เอา
ว่ะ
ก้นขึ้นมานั่นแหละ
นี่
ขาว งูไป
นี่ปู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 
งูไปแล้วไป
อันนั้นปูปูอันนี้
คุณนาปูน่ะใต้เข้าไปในปุ่น
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
คอ
คอขาดพี่น้อง
คอ ปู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 
ขาวมันกัน โอ้ยเธอประดังไม่กว่านี้เธอ จะด่างกวดซะนี่แล้วจะไปเลือก นะ นะ คอ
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 คออีก
ปูกับปลาเค็ง
ปู
นั่น
คอ เตียวเลย
คออีกนะ คอหลายอยู่เนี่ย มึง
เลย
งูตัวนั้นไปแล้วไปละปั๊ม
ไปแล้วเคลียร์กันนะ
นี่ตัวเดียวกันอยู่บ่ เห็นบ่
มันปลาขาว
ขาวเนี่ย นี่เราก็จะเก็บได้หมดนิดหน่อย
ปลาขาวน้ำ
ปลาเสียมตัน กุ้งกะหลายเนาะ
ปลาซิวไง
หลักมันกุ้งด้วย
ปลาขาวอะ
กุ้งนะ กุ้งเด็กก้อยพวกนั้นนี่เด้อ มือเลือกกันนะ
มาสาปลาครับ
มาเก็บปลาซอยแน่ มาได้เหลียวเร็วๆ เออ อุดา อุดาอยู่ในคอปุ่นเต็มเลย หอยจูบกะมี อุ่นไปปล่อยสากัน อู้ ปลาซิวใหญ่บ่ ปูกำคง อู้
กำคง
สิได้ตีเอาปูได้บ่ล่ะปัง ทางนี้แก้มแน่อยู่ หอยจูบกันหน่วยใหญ่ตัวนี้ โอ้ คุณน่ะบัง
ปลาวะ
ปลาน่ะอยู่ในท่อ
เตะไปนาครับ เรื่องกวาดล้างครับวันนี้
เพราะว่าสะเสริมสเต็ป เบิ่งกาโจกลงไปหลาย มีเทียนมีงูอัน งูหยังกันเถอะ งูเห่าน้ำนะพี่น้อง เออ งูหยัง งูเกล็ดหยาๆ หัวสามเหลี่ยม เขียนแต่ยาก ต้องซอยนี่เด้อ
เนี่ยก็เป็นตะนักขี้ตมเนี่ย
สาดขึ้นเด้ หาเบิ่งว่าเพิ่นจะขึ้นบ่ได้
นี่ คอ
คอปลาเข็ง ซุ่มเฮาสาขึ้น
ดุก ดุก ดุก
ตายแล้วบ่ อ้วน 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 แต่ว่าน้อยๆ เนี่ย เลี้ยง หลายอยู่ดิบ่ำพุ่นเนาะ
เดี๋ยวดุกหัว
ดุกอีก
อันแม่นอีก
อีหลี โอ้ แม่นหมดตัวน่ะ
นี่แม่น
เด้อีกนะ โอ้โห ปลาดุกหลาย กำลังขันๆ ดิเนี่ย
พุ่นฟังเสียง
แต่ว่าคันปากเตะเทกับบ่ขันเด้
ปวดยาว
ได้ไห้เด้
เด้ ดุกอีก
เดี๋ยวสิล้างสู่พี่น้องเบิ่งกัน บวกน้อยๆ ก็ได้มาเคิ่งคุอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพีย เดี๋ยวสาวเฉิ่มค่อยสิให้แนวดำเดาโคมกันมาส่องเบิ่งข้างในก่อน บ่รู้ว่าสิเป็นตาหมุนบ่ คันนั้นเฮาก็ค่อยไล่เอาเนาะ นี่พุ้นน่ะ เคิ่งคุเบิ่งอยู่บ่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ สาวเฉิ่มสิเมือล้างอยู่บ้านเด้อค่ะ เพราะกระเทินสิเมือเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้า สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ